โอเค สวัสดีครับ part นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับprice pattern นะครับ เป็น basic ของ price pattern ก็คือ รูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ สามเหลี่ยมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยก็จะเล่นง่ายมากเลยนะครับ ก็รอมันเลือกทางนั่นแหละ แต่ถ้าใครไม่อยากรอก็อาจจะเล่นประมาณนี้ก็ได้ ส่วนอันเนี้ยเขาจะเรียกว่า symmetric triangle นะครับ ไอ้เส้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยใช่ไหมที่เราคุ้นๆกันก็จะเป็นแนวต้านใช่ไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นแนวรับนะครับ จนเนี่ยลงมาที่แนวรับ ซื้อที่แนวรับขายแนวต้าน ซื้อแนวรับขายแนวต้าน ซื้อแนวรับขายแนวต้าน ซื้อแนวรับจนสุดท้ายมันเลือกทางนะครับ เห็นไหม จนสุดท้ายเนี่ยมันเลือกที่จะเบรกแนวต้านขึ้นไปได้ ก็ปกติเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าซื้อของเราอีกจุดหนึ่งเห็นไหมครับ ก็เป็นการจุด breakซื้อที่ เป็นจุดเบรกแนวต้าน เราก็เข้าซื้อตรงนี้สุดท้ายกราฟก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นของ symmetric triangle นะครับ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมประมาณนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น descending triangle นะครับ ข้างบนก็จะกลายเป็นอะไร ข้างบนก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับ เส้นสีแดงนะแนวต้าน ข้างล่างก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับ เห็นไหมทีนี้ข้างบนเนี่ย ข้างบนก็ขึ้นไปแตะแนวต้านนะครับ ลงมาแนวรับ ชนแนวต้าน ลงมาแนวรับ ชนแนวต้าน ลงมาแนวรับ ชนแนวต้าน แล้วก็สุดท้ายหลุดอะไรครับ หลุดแนวรับก็ตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราต้องอะไรเอ่ย ต้อง cut loss นะครับ หรือยอมขายขาดทุนนั่นเองนะครับ พอเราขายขาดทุนเสร็จปุ๊บ กราฟมันก็ลงมาเลย จนสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นมา test อีกรอบหนึ่งนะครับ ขึ้นมา test จากแนวรับใช่ไหมเส้นสีเขียวกลายเป็นแนวต้าน เส้นสีแดง ตรงนี้ก็เป็นจุดให้เรา ขายอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครขายตรงนี้ไม่ทันนะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ก็ลงมาสุดท้ายก็ให้มาขายอีกรอบหนึ่งจนสุดท้ายมันก็ร่วงจริงนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียก descending triangle นะครับ rising triangle นะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยข้างบนก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับ ข้างล่างก็จะกลายเป็นแนวรับนั่นเอง สุดท้ายเห็นไหมกราฟลงมาแนวรับก็ซื้อนะครับ ชนแนวต้านก็ขาย แนวรับซื้อต้านขายรับซื้อต้านขายก็สุดท้ายทะลุแนวอะไรเอ่ย ทะลุแนวต้านมาได้นะครับ ก็ลงมา test เส้นนี้ก็เป็นเส้นเดียวกันก็จากแนวต้านตรงนี้กลายมาเป็นแนวรับอย่างนี้นะครับ พอรับอยู่เนี่ยสุดท้ายก็ต้องขึ้นไปจริงนะครับ จุดเข้าซื้อของเราก็ซื้อตรงไหน ซื้อตอนมันทะลุมานะครับ แล้วก็ตามแนวรับต่างๆ ตรงนี้ จนสุดท้ายขึ้นมาแล้วก็ลงมา test แนวรับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดซื้อนะตรงเนี้ย พอซื้อเสร็จก็รอมันขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นสามเหลี่ยม สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าใครไม่อยากเล่นข้างในนะครับ ก็รอมันเลือกทางนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนถูกไหมไม่ว่าจะเป็น symmetric descending หรือ rising เนี่ย คือเราก็ต้องรอมันอะไรครับ รอมันเลือกทางแล้วเราก็ follow ตามไปแค่นั้นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นกราฟจริงเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม ก็จะข้างล่างก็จะกลายเป็นอะไรครับ แนวรับนะครับ แนวรับ ข้างบนก็จะกลายเป็นแนวต้าน แนวต้านนะ ข้างบนอะแนวต้าน ทีนี้นะครับ ใส่เป็นสีแดงแล้วกัน ประมาณนี้ จุดเข้าซื้อของเราก็คือเรามันเลือกทางถูกไหม มันเลือกไปทางไหนเราก็ตามไปทางนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บ เห็นไหมนะครับ ก็คือมันทะลุสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ล่วงลงมาจากแนวต้านนะครับ เส้นแดงกลายมาเป็นแนวรับ เห็นไหม แต่ทีนี้มันลงมาไม่ลึก มันลงมาแบบเป็นพอดีพอดีเลยนะครับ ตรงนี้นะ พอมาลงมาพอดีเนี่ย เอ้ย ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับ มันลงมาไม่ถึงนะครับ ถ้ามันลงมาไม่ถึงแบบนี้เนี่ย แสดงว่ามันบูลลิชมากนะ ก็อาจจะขึ้นไปแรงได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะคือง่ายๆเนี่ย คือจะมาให้ดูนะครับ ว่าจุดเข้าซื้ออยู่ตรงไหนนะครับ จุดเข้าซื้อก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ละสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็ใครซื้อไม่ทันอีกก็ซื้อตอนมันลงมา test แนวรับตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ สุดท้ายซื้อเสร็จก็รอมันขึ้นนะครับ สุดท้ายมันก็ขึ้นจริงเห็นไหม นี่ขึ้นไปยาวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูแบบอื่นกันนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ แนวต้านนะครับ แนวต้าน ข้างล่างก็จะกลายเป็นแนวรับ สีเขียวนะครับ จุดเข้าซื้อของเราซื้อตรงไหนนะครับ ซื้อตรงนี้เห็นไหม ซื้อตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จุดขายก็ขายตามข้างบนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปใช้กับ future ก็ได้นะครับ ถ้า future ก็ short ตามที่มันแตะเส้นแดงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงมาเส้นเขียวเนี่ยก็ลองตามเส้นเขียวนะครับ ประมาณนี้เลยง่าย ๆนะครับ ทีนี้ก็รออย่างเดียวนะ ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยก็รอมันเลือกทางนะครับ ดูซิว่ามันจะเลือกไปทางไหนนะครับ ซื้อเพิ่มอีกแล้ว เห็นไหมตรงนี้นะครับ ทะลุแนวต้านได้เห็นไหมนะครับ เพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นแนวต้าน ถ้าเกิดว่ามันทะลุได้เนี่ยก็ต้องเข้าซื้อนะครับ ประมาณนี้เลย พอเราซื้อเสร็จก็รอมันขึ้นเห็นไหมดูเห็นไหมขึ้นยาวเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะสำหรับสามเหลี่ยมนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอะไร อันนี้ก็จะคล้ายๆกับอันนี้มันเห็นไหมไอ้กราฟตัวเนี้ยนะครับ มันคล้ายกับ Rising Triangle เห็นไหมตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นแนวต้านส่วนข้างล่างนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุแล้วมีการลงมา test เนี่ยแสดงว่าในอนาคตกราฟมันก็จะขึ้นไปต่อถูกไหมอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จุดซื้อนะครับ จุดซื้อเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ จุดซื้อ จุดขาย จุดซื้อเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่ามันทะลุเส้นแดงได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ทีนี้เนี่ยเราก็ซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็รอมันเลือกทางนะครับเราก็มาลุ้นกันว่ามันจะเลือกขึ้นหรือว่ามันจะเลือกลงนะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นั่นเห็นไหมนะครับ สุดท้ายเนี่ยจุดเข้าซื้อของเราที่ต้องซื้อเพิ่มก็คือตรงไหนตรงนี้นะครับ เห็นไหมคือการเบรก อันนี้คือเบรกแรงมากเลยนะ จากเท่าไหร่ครับ จาก 20 ขึ้นไป 40 นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับว่ามันจะขึ้นไปประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบเป็น basic ง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ขึ้นไปยาวเลยนะครับ เราก็มาดูเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้นค่อนข้างแรงนะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญมานานะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็แหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกราฟสามเหลี่ยม อันนี้เราก็พยายามมองให้ออกนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อย่างอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย ตีทิ้งไว้แค่เส้นเดียวก็พอละนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามันทะลุเส้นแนวต้านสีแดงมาได้เนี่ย เราก็ต้องทำไงครับ เราก็ต้องเข้าซื้อถูกไหมก็เข้าซื้อตรงนี้นะครับ ซื้อเสร็จก็รอมันขึ้น สุดท้ายก็ขึ้นจริงนะครับ เห็นไหม ไม่ผ่านชนครั้งที่1ครั้งที่2 3 4สุดท้ายขึ้นครั้งที่5นะครับ จนสุดท้ายก็ขึ้นจริง สุดท้ายก็ขึ้นยาวเลยเห็นไหม เนี่ยก็ยาวเลยนะครับ จนอะไรจนมันหลุดอะไรครับ ตรงนี้ เห็นไหมหลุดอะไรครับ เรียนมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็น เส้น trend line ใช่ไหมตอนนี้ก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้น ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ก็เปลี่ยนจาก uptrend เป็น downtrend นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นจุด ขายนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือการ อะไรครับ ตรงนี้ก็เป็นการจบแล้วนะ นี่ตรงนี้เห็นไหม ก็อยู่ใน downtrend มาตลอดนะครับ ใช่ไหมก็อยู่ใน downtrend มาตลอดเลย ก็เปลี่ยนจากอะไรเอ่ยตรงนี้ เปลี่ยนจาก downtrend เป็น uptrend ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเกิดการเบรกตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าซื้ออีกจุดหนึ่งพอซื้อเสร็จก็รอนะครับ จนเกิดอะไรตรงนี้เป็นรูป อะไรครับ สามเหลี่ยมเห็นไหมพอเป็นสามเหลี่ยมเสร็จ ตรงข้างล่างสีเขียวตรงนี้ก็กลายเป็นแนวรับนะครับ เนี่ยแนวรับแนวรับจนสุดท้ายเลือก เบรกขึ้นตรงนี้ก็กลายเป็นจุดเข้าซื้อก็ซื้อยาวเลยเห็นไหม เนี่ยยาวเลยตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ใน downtrend มาตลอดเห็นไหม downtrend ก็อยู่ใน downtrend มาตลอดนะครับ จนสุดท้ายเกิดอะไรครับ เบรกแนวต้านมาได้ใช่ไหมเส้นสีแดงคือแนวต้านชน 1 2 3 4 ครั้งที่ 5 ตรงนี้ก็กลายเป็นจุดเข้าซื้อเห็นไหมซื้อเสร็จก็ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไป ใช้กันดูนะครับสำหรับ price pattern นะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้เป็น basic นะ เพราะว่าไอ้ price pattern เนี่ยมันมีอีกหลายแบบเลยนะครับ ที่เราต้องรู้แต่ในคลาสเนี่ยก็จะสอนแค่สามเหลี่ยมนะครับ แค่สามเหลี่ยมก็มีกำไรแล้วล่ะนะครับ ก็ง่ายแล้วเรา ที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มนะว่ามันมีแบบไหนมั่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ basic price pattern นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ